สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแบ่งปันวิธีทำกระทงใบตองค่ะ กระทงแบบนี้เคยทำมาแล้วโดยใช้ใบเตยค่ะ ฉีกใบตองกว้างเจ็ดเซน ยาวเก้านิ้ว แล้วทบครึ่ง เพื่อจะทำเป็นแกนกลาง ใช้กรรไกรเจียนให้เท่าๆกัน ให้ได้ความกว้างประมาณสามเซน ตัดตัวห่อหรือผ้านุ่ง กว้างหกเซน ยาวห้านิ้ว พับทบครึ่ง วางแกนกลางให้อยู่ตรงกลางผ้านุ่ง เผื่อนิ้วครึ่ง วิธีการห่อห่อแบบยกนม ใช้นิ้วชี้ดันขึ้นนะคะ ตอนพับ พับตรงลงมาเลยค่ะ เหมือนกันทั้งสองด้าน ตรงที่ทับกันให้อยู่ตรงกลาง เจียนส่วนที่เกินออก แล้วใช้แม็กเย็บ ชั้นถัดไปพับเหมือนกันค่ะ ลดหลั่นลงมา ศูนย์จุดแปด เซน เท่ากันทั้งสองด้าน พยายามใช้นิ้วชี้ดันขึ้นค่ะ ให้เป็นแนวตรงลงมา ใช้แม็กเย็บ ให้จับตามมือที่ท่านถนัด ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้ ทำจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ ห่อทั้งหมด สิบสาม ชั้น ค่อยๆดัดให้โค้งเป็นรูปกลีบดอกไม้ ทำทั้งหมด สิบ ชิ้น ค่อยๆดัดให้โค้งค่ะ แล้วเจียนแต่งใบตอง ให้ยื่นออกมา หนึ่ง นิ้ว เวลาเรานำไปติดกับฐานกระทงจะง่ายขึ้น ตัดหยวกกล้วยกว้าง ห้า นิ้ว หนา หนึ่ง นิ้วครึ่ง ใช้ใบตองห่อเหมือนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นำรัดข้อมาพับเป็นรูปกลีบดอกไม้ก่อนนะคะ ค่อยๆโค้งค่ะ ให้กลีบยื่นออกจากฐานกระทงไปสองนิ้ว ใช้เหล็กหมุดปักให้แน่น ติดโดยรอบฐานกระทงทั้งหมด สิบ กลีบ ดอกบานไม่รู้โรยใช้ไม้จิ้มฟันเสียบก่อนนะคะ แล้วนำดอกพุดมามัดโดยรอบ ทั้งหมดหกดอก ท่านอาจใช้ดอกไม้ชนิดอื่นมาตกแต่งได้ค่ะ เช่นดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ดอกเบญจมาศน้ำ ทำสิบดอก ตัดปลายให้แหลมให้เหลือไม้สำหรับเสียบนิ้วครึ่งค่ะ นำมาเสียบโดยเสียบตรงกลางระหว่างกลีบที่หนึ่งและกลีบที่สอง ส่วนตรงกลางตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนตามความสวยงาม เราก็ได้กระทงสวยๆอีกหนึ่งรูปแบบแล้วค่ะ เป็นการฝึกมือในการทำรัดข้อ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นในการทำบายศรีค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีค่ะ